สองสัปดาห์ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับ nfl มีหลายเรื่องเกิดขึ้นหนักเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่มีทีมที่เขาโดนปรามาสไว้ว่าจะห่วยแต่ดันออกชนะสองเกมรวดด้วยซ้ำไปและที่สำคัญนะครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าคนรวยใครบอกว่าไม่มีความทุกข์เดี๋ยวไปดูกันครับคนที่รวยอันดับที่หนึ่งและสองของลีกเนี่ยเจอทุกขลาภอยู่ตอนนี้อะไรคือต้นตอของความทุกข์นั้นพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับ คุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหู ดูแลคุณเองครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายเรื่องเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บก็ยังมาอยู่นะแล้วก็ยังมาโจมตีในรายของตัววิ่งเลยนะครับพี่สุเมธขอสั้นๆก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของ
ใช่ครับ
In Number กันกับสองตัววิ่งระดับแถวหน้าของลีกที่ดูหนึ่งคนอ่ะปิดฤดูกาลแล้วแน่ๆแต่อีกหนึ่งคนรอข่าวอยู่ว่าจะเป็นแบบไหนพี่สุเมธเชิญเลยครับ
คนแรกที่คิดว่าหลายๆคนเวลาเห็นภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดหรือว่าอาจจะไปเปิดดูในว่าไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออะไรแล้วแต่เห็นอาการบาดเจ็บของนิกชับแล้วคงจะช็อกกันพอสมควรเพราะว่า
ครับ
จังหวะที่โดนอัดเนี่ยโอ้โหที่บริเวณหัวเข่านี่ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะมันพับเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ตัววิ่งที่กำลังไปได้สวยกำลังพาทีมไปได้ดีอย่างนิกชับกับทีมบราวน์เนี่ยต้องพักยาวทั้งฤดูกาลเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งก็กำลังไปได้สวยแหละกำลังทีมอาจจะเริ่มต้นเกมแรกไม่เคยดีแต่ว่าเกมที่ผ่านมาก็กำลังจะเริ่มต้นสตาร์ทได้ดีอย่างทางเซคอนบาร์คลีย์ของ Giants ปรากฏว่าก็ไปสะดุดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าแล้วตามข่าวล่าสุดเนี่ยอาจจะต้องพักอย่างน้อยเนี่ยประมาณสามสัปดาห์อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสียหายของตัววิ่งที่ถือว่าเป็นนายแบกของทั้งสองทีม
โอ้โหไม่รู้ว่าใครเจอผลกระทบมากกว่ากันเลยนะครับระหว่าง Browns กับทางด้านของ Giants นะครับพี่สุเมธ
ก็คงจะน่าจะเป็นบราวน์นะที่ขาดตัววิ่งหลักแต่ตอนนี้มีข่าวล่าสุดว่าทางทีมบราวน์เนี่ยกำลังคุยกับทางคาริมฮันต์
อืมอืม อืม
ซึ่งคาริมฮันต์เนี่ยเป็นตัววิ่งถือว่าดีคนหนึ่งเลยนะแต่ว่ายังเป็นตัววิ่งที่ตกงานอยู่อาจจะเป็นในเรื่องของความประพฤติของเขาส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความงองแงบางอย่างซึ่งตอนนี้ยังไม่มีทีมแต่พอมีสถานการณ์อย่างที่เกิดขึ้นกับทางนิกชับเนี่ยก็เลยทำให้บราวน์เนี่ยต้องหันมาคุยแล้วเดี๋ยวดูว่าจะตกลงกันได้หรือเปล่า
ครับ อืม ครับ ก็ยังไงหวังใจเอาไว้นะครับว่าจะไม่มีผู้เล่นตัวหลักๆหรือผู้เล่นตัวแบบไหนเจ็บอีกแล้วนะครับเอาตามตรงสงสารมากเปิดมาสองสัปดาห์นี่โอ้โหกี่คนแล้วเนี่ยหก เจ็ด แปดคนได้แล้วมั้งที่เหมือนกับแบบว่าเจ็บแล้วต้องปิดฤดูกาลไปครับพี่สุเมธครับ
ตัววิ่งเนี่ยหลักๆที่เห็นสามคนละจะมีทางด้านเจคดับบินของทาง
อืม
ทีมเลเวนส์ที่เจ็บไปในสัปดาห์แรกเนี่ยคนหนึ่งแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นละสองคนนะครับ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นยังมีตำแหน่งอื่นๆที่บาดเจ็บและหนักๆที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ก็อย่างแอโรโรเจอร์สที่เอ็นร้อยหวายฉีกพักยาวทั้งฤดูกาลแต่ก็มีข่าวเหมือนกันนะสำหรับทางโรเจอร์สเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทีมเจสเนี่ยเข็นทีมเข้ารอบสองได้เนี่ย
อืม
โรเจอร์สอาจจะกลับมาเล่นได้ในเดือนมกราคมแต่ปัญหาคือเจสจะไปถึงในรอบที่สองได้ไหมถ้าเกิดแซควิลสันสามารถพาไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยโอกาสที่ยังนำทีมต่อก็มีสูงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ก็คือจบคือมันเหมือนก็เป็นประเด็นที่ทางสื่อพยายามหยิบยกมาว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเขาเรียกอะไรมีแสงสว่างทางปลายอุโมงค์เล็กๆว่าถ้าเกิดมันมีอะไรยังแบบที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยโรเจอร์อาจจะกลับมาได้แต่ในความเป็นจริงนะถ้าแซควิลสันพาทีมเข้ารอบได้เนี่ยถึงตอนนั้นเนี่ยทีมจะเขาเรียกว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกเลย
ครับ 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 อืม เดี๋ยวยังไงเป็นเรื่องของอนาคตอาจจะเป็น
อืม
if clause แบบที่สามด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะมันยังไม่เกิดขึ้นและอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่ที่เกิดขึ้นแล้วสรุปมาให้ชมกันสั้นๆ กับช่วงช่วงนี้เลยครับ
อืม
ต๊อกตั้ม in number ตัวเลขแรกเลยครับ หกสิบต่อหนึ่ง ไม่ใช่อายุของคนที่จะได้เบี้ยคนชราแต่อย่างใดนะครับ
อืม
หกสิบหนึ่งเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจากทางด้าน
<laughs>
New York Giants ครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ
อืม
ไปเปิดดูแล้ว New York Giants เนี่ยเป็นทีมที่กว่าจะทำแต้มแรกได้ใน nfl เนี่ย พวกเขาเสียไปแล้วถึง หกสิบ คะแนนครับ พี่สุเมธคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นกันบ่อยๆนะครับ เพราะนี่เป็นตัวเลขที่เสียมากที่สุดกว่าจะได้มานะครับ ตัวเลขที่เสียมากที่สุดและกว่าจะได้แต้มแรกมาในประวัติศาสตร์ nfl เนี่ยนับตั้งแต่ที่เขามีการ merge กันแล้วเนี่ยนะครับ คือ แปดสิบหก คะแนนครับ ตอนนั้นทีมทีมนั้นก็คือ Baltimore Colts
นานนะ
Colts เคยอยู่ Baltimore ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นแบบนี้เลยครับ
ใช่คือ
แปดสิบหก แต้มเสียไป แล้วถึงจะได้แต้มแรกของฤดูกาลกลับมาครับพี่สุเมธครับ แต่ไม่เป็นไรเกมสุดท้ายที่ตามเยอะจริง แต่ว่าชนะก็ถือว่าหล่อไปไม่ว่าจะชนะทีมที่น่าจะต้องชนะให้มันง่ายกว่านี้ก็ตาม
<chuckles>
<laughs> ตัวเลขที่สองครับพี่สุเมธ ถ้าเกิดว่า หกสิบ มันยังเก๋าไม่พอเราไปต่อกันที่ เจ็ดสิบ สิบ เลยครับ
อืม
เจ็ดสิบต่อสิบ
อ่าฮะ
เนี่ยไม่พูดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่สุเมธจะมาเหนียมอายผมจัดให้ฮะ
แหม่อ้าว
เป็นผลงานของ Dallas Cowboys หลังจากผ่านไป สอง เกมนะครับ ชนะรวดไม่พอแต่เป็นการชนะรวดแบบเทพพยดาฟ้าดินเทพเจ้า เพราะมี เจ็ดสิบ แต้มเลยนะครับ แล้วก็เสียไป สิบ แต้ม ถือว่าเป็นทีมที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ของ nfl นะครับ ที่ทำแต้มแตะ เจ็ดสิบ และเสียไม่เกิน สิบ แต้ม หลังจากผ่านไป สอง เกมแรกของฤดูกาลครับ
ก็คือคาวบอยเนี่ยสามารถชนะ Giants ในเกมแรก สี่สิบศูนย์ แล้วก็ในสัปดาห์ที่แล้วที่เจอกับ
อืม
Jets เนี่ยก็ชนะมา สามสิบต่อสิบ ก่อนหน้านี้มันจะมีอยู่ สี่ ทีมนะก็คือทางด้านทีมอย่าง
ครับ
Patriots ที่ทำไว้ในปี
อืม
สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ Detroit Lions ทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ส่วนอีกสองทีมก็คือ Raiders ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบเจ็ด แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นทีม Houston Oilers
อืม นะครับแบบนี้มันต้องแชมป์แล้วแหละ
นะครับก็อีก
มันต้องแชมป์แล้ว <laughs>
คราวนี้มันคำถามมันอยู่ที่ทีมบุกแล้วล่ะเพราะว่าทีมรับเนี่ยตอนเนี้ยเขาก็บอกว่าทีมรับแบบเนี้ยมันเป็นทีมรับระดับซูเปอร์โบว์แล้วล่ะแต่ทีมบุกเท่านั้นแหละที่จะทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ นะครับ
เพิ่มเติมได้ไหมทีมมันจะต้องมีทั้งบุกและรับ
คุณ คุณต้องเชื่อมั่นใน Dak Prescott ครับ <laughs> ตัวเลขสุดท้ายนะครับ เป็นตัวเลขหลักเดียวครับ นั่นก็คือตัวเลข เจ็ด นะครับ ผ่านไปแล้ว สอง เกมมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ nfl เลยครับ ที่ผ่าน สอง เกมแล้วเนี่ยทีมในฝั่งเดียวกันมีถึง เจ็ด ทีมนะครับ ที่ออกสตาร์ทชนะ สอง เกมรวด แน่นอนครับ มีทางด้านของ forty-niners นะครับ Dallas Cowboys Philadelphia Eagles นะครับ แล้วก็มี Washington Commanders อันนี้ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับ แต่ที่ดูจะเหลือเชื่อมากๆ ก็คือทีม สาม ทีมนี้ครับ สาม ทีมที่ว่าก็คือทางด้านของ New Orleans Saints นะครับ Tampa Bay Buccaneers แล้วก็ Atlanta Falcons นะครับ ดูแล้วเก่งเกินปุยมุ้ยครับพี่สุเมธ นี่แหละครับว่าการสั้นๆ ตรงๆ เร็วๆ กับ Tocktum in Number ครับ ต่อยอดกันหน่อยครับพี่สุเมธกับ Tocktum in Number นะครับกำลังดูฉงนใจอยู่เล็กๆเหมือนกัน เออ เจ็ด ทีมเลยนะครับ แล้วอย่างที่บอกว่า สี่ ทีมเนี่ยเขาก็ดูเป็นไปได้อยู่นะที่ชนะอยู่ สอง เกมรวดพี่สุเมธ Niners Cowboys นะครับ
ครับ
Commanders เองก็ตามหรือทางด้าน Eagles ก็ดูไม่แปลกเท่าไหร่ ด้วยความคาดหวังด้วยตัวผู้เล่นและคู่แข่ง แต่ไอ้ทีมจาก เอ เอฟ ซี South เนี่ยแหละที่มันดูปีที่แล้วเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างห่วยนะครับ แต่ว่ามาปีนี้ออกสตาร์ทดีกันถึง สาม ทีม
ปีที่แล้วเนี่ยต้องดูในเรื่องของสถิติเนี่ยจะตกใจนิดหน่อยตรงที่ว่าอย่างทีมในสายของ เอ็น เอฟ ซี South หรือว่า เอ็น เอฟ ซี ใต้เนี่ยอย่างทีมที่เข้ารอบคือทางทีม Tampa Bay Buccaneers เนี่ยซึ่งตอนนั้นมีทอมเบรดี้นะเป็น quarterback เนี่ยปรากฏว่าเข้ารอบด้วยสถิติชนะแปดแพ้เก้าแต่เป็นแชมป์กลุ่มเพราะต้องเข้าใจอย่างว่าในระบบของอเมริกันฟุตบอลเนี่ยเขาจะเอาทีมแชมป์กลุ่มเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าในสี่กลุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกเนี่ยทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มไม่ว่าคุณจะสถิติแค่ไหนเนี่ยถ้าคุณเป็นแชมป์กลุ่มคุณเข้ารอบและที่เหลือเนี่ยก็สถิติก็อย่างที่เห็นนะชนะเจ็ดแพ้สิบทั้งสามทีมเลยก็เลยมองว่าเป็นทีมที่อ่อนแต่กลายเป็นว่าในฤดูกาลเนี่ยพอเปิดมาในช่วงของ ผ่านไปสองเกมเนี่ยกลายเป็นถึงสามทีมเลยนะทั้ง Falcons ทั้ง Saints แล้วก็ Buccaneers ชนะรวดทั้งสองเกมมี Panthers เนี่ยแหละครับที่ใช้
ครับ
quarterback number one draft ก็คือทาง Bryce Young เนี่ยแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะก็แพ้ไปสองเกม
อืม ครับ เอ็น เอฟ ซี ไปแล้วไปดู เอ เอฟ ซี กันหน่อยแล้วกันนะครับพี่สุเมธทีมที่ชนะมาสวยๆ ตอนนี้ สองศูนย์ ก็มีเยอะทีเดียวนะครับ มีอย่าง Miami Dolphins นะครับจาก East แล้วถ้าเกิดว่าไปอยู่ North จะเป็น Ravens นะครับ สองต่อศูนย์ นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้มีอยู่ เก้า ทีมด้วยกันเลยครับพี่สุเมธครับ
ทางฝั่ง เอ็น เอฟ ซี เนี่ยเกินคาดไปนิดหนึ่ง แต่ nfl เราต้องดูกันยาวๆ
ครับ
แค่ สองเกมแรกเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะฟันธงหรือว่าไม่สามารถที่จะไปชี้ชัดอะไรได้ขนาดนั้น
อืม
เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่เทรนด์เล็กๆ
ครับ
ที่เราเริ่มเห็น
อืม นั่นคือทีมที่ชนะ สอง เกมแรกหรือเปล่า เราถึงพูดกันแบบนั้นได้ว่าอาจจะต้องรอพิสูจน์ตัวเองต่อไป เพราะเป็นเรื่องปกติมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าดีในช่วงออกสตาร์ทเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเขาดีต่อเนื่องหรือไม่ แต่มันจะคนละเรื่องกันนะ กับการที่ออกสตาร์ทไม่ดี มันจะมีคำถามเนี่ย
อืม
มันจะเป็นคำถามที่ใหญ่กว่าว่า เอ๊ะ แล้วคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการกลับเนื้อกลับตัวเรียกสมาธิ เรียกสติ แล้วก็ทำให้ทีมมันลงตัวกลับมาได้ เพราะในตอนนี้มีทีมที่ออกสตาร์ท
อืม
ศูนย์สอง แล้วก็ดูจากอาการย่ำแย่ไหม ก็เพราะว่าอาการย่ำแย่ผมมองว่าแพ้แบบไม่น่าแพ้อะ เป็น ศูนย์สอง
อืม
แบบที่ไม่ควรจะ ศูนย์สอง อ่ะ ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับพี่สุเมธครับ
<chuckles>
อย่างบิล บิลิเชกก็ของประหลาดอ่ะ ไม่ ไม่เจอแบบนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วอ่ะ ศูนย์สอง เหมือนกันสำหรับ เพเทียส นะครับ
คือ คือต้องเข้าใจว่าตั้งแต่ที่ Belichick แล้วก็มี Tom Brady มาเนี่ย
อืม
ทีมก็เรียกได้ว่าเปิดฤดูกาลมาสถิติค่อนข้างจะสวยแหละ แต่การที่
ครับ
สตาร์ท ศูนย์สอง เนี่ย ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของการออก สตาร์ท ศูนย์สอง เนี่ย นับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง มาเลยนะ
แต่วันนี้ที่เป็นประเด็นหลักของเราที่เราจะมาเจาะกันว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันทุกขลาภแท้ๆเลย <laughs> นะครับ
<laughs>
คนแรกให้ดูก่อนเลยครับ คนแรกก็จะเป็นชาร์เจอร์แบบนี้นะครับ
นี่ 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 นี่ทีมนี้
<laughs> ชาร์เจอร์นะครับ
แมวนี่เราตั้ง วันนี้เราตั้งใจใส่เลยนะ Chargers กับ
ใช่
Bengals เนี่ย ชัดเจนเลย
ส่วนคนที่สองเนี่ยก็น้องผมเองครับ เพื่อเป็นการประกาศให้รู้ว่าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังแต่อย่างใดแม้ว่าหน้าตาเราจะเหมือนกันมากก็ตามเนี่ย
โอ้โห โอ้โห อืมอ่าฮะ
แต่ถ้าโจเล่นไม่ดีเราก็ต้องมาชำแหละกัน ดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาที่เหลือเดี๋ยวอุทิศให้เลยครับ
อืม
กับสอง quarterback ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ nfl เบอร์หนึ่งและเบอร์สอง ทำไมถึงออกสตาร์ทได้ย่ำแย่แพ้ ศูนย์สอง ขออนุญาตเก็บโจเอาไว้ทีหลังขอเริ่มต้นที่ justin herbert ก่อนครับสุเมธ
คืออย่างนี้ถ้าใครได้ตามดูผลงานของ Chargers มาใน สอง เกมเนี่ย จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะไปโดนโยนความผิดให้กับทาง justin herbert เนี่ยก็ไม่ได้ เพราะเขาทำเต็มที่อยู่แล้วนะ เพราะ Chargers เนี่ยเป็นทีมเดียวที่สตาร์ทฤดูกาล
ครับ
ศูนย์สอง แม้ว่าสอง
อืม
เกมที่ผ่านมาเนี่ยจะทำคะแนนระดับ ห้าสิบ แต้มขึ้นไป แล้วก็ไม่เสีย
ครับ
turnover เลยนะ แต่อ้าวกลายเป็นว่าทีมแพ้
อืม อืม อืม
เหตุผลสำคัญมันอยู่ที่ทีมบุกทำเยอะแค่ไหน ทีมรับเป็นซานตาคลอสเป็นคนใจดีมาก
ครับ
แจกแต้มเยอะกว่า
ครับ เออ
คือต่อให้ทำระดับ สามสิบ แต้ม up ทีมรับแกก็แจกแต้มมากกว่า สามสิบ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นแพ้ นี่คือเหตุผลว่าทีมบุกทำเท่าไหร่เนี่ยแต่ทีมรับไม่ได้ช่วยเนี่ยมันก็เลยทำให้
เออ
quarterback อย่างทางทีม Chargers ก็คือ justin Herbert เนี่ยมันดูหมองมันดูแย่ไปด้วย
ก็คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูตัวเลขของ justin Herbert ในเกมล่าสุดที่พบกับ Titans ก็ถือว่าก็ก็เป็น เดอะแบก ได้เลยเหมือนกันนะพี่สุเมธคุณผู้ชมครับ เขาขว้างไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
สี่สิบเอ็ด ครั้ง โอ้โห โอ้โห มันขว้างกันแขนบวม <laughs>
<laughs>
โอ้ เดี๋ยวนี้ quarterback ขว้างกันเกมเกมหนึ่งนี่
อ่าฮะ
สี่สิบ กว่า ห้าสิบ มีให้เห็นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นระยะได้ถึง สามร้อยห้า หลา เยอะมากนะครับ มีด้วยกัน สอง ทัชดาวน์ ไม่มี intercept แต่ว่าทีมที่ป้องกันเขาก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ เพราะว่าโดนกดดันถึง ยี่สิบสี่ ครั้ง เสียไป สาม แซก แต่ว่าเกมรับเนี่ยสิพี่สุเมธดูไม่จืดเลยอะ โดนไล่ถลุงไปแล้วก็เสียไปถึง ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันนี้เป็นอุบัติเหตุ อันนี้มันเป็นเพราะตัวหลักเจ็บ หรือว่ามันเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้อย่างไรครับ
คือ Chargers เป็นทีมที่เหมือนกับว่าทีมบุกมาทีมรับไม่ค่อยมา ทีมรับคือปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำแต้มเยอะแล้วก็แซงชนะเนี่ยบ่อยมาก จุดที่จะต้องแก้ไขถ้าจะทำให้ Chargers ดูดีกลับขึ้นมาในช่วงเกมที่เหลือๆเนี่ยเกมรับต้องเหนียวกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะต้องไม่ใช่ว่าป้องกันให้ไม่เสียระยะเยอะอย่างเดียวสำคัญที่สุดคืออย่าเสียแต้มง่ายๆอย่าเสียแต้มเร็ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยมันจะทำให้ทีมบุกเนี่ยท้อได้คือทำเท่าไหร่ก็ไม่ชนะสักที
เพราะมันจะมีแต่ว่าเกมรุกไม่ค่อยดี เกมรับช่วยแบกช่วยต้านเอาไว้ อุ้มเอาไว้เนี่ย อย่างพวกสตีลเลอร์ พวกซันฟรานปีก่อน หรือแม้แต่ดัลลัสคาวบอย แต่นี่เนี่ยเกมรุกแบกมากเลยอะ
อืม
แต่ถ้าเกมรับมันไม่ดี มัน มันก็ไม่ไหวว่ะ
คืออย่าลืมว่าใน nfl เองเนี่ยผู้เล่นมันไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรเป็นสิ่งบางอย่างที่จะเป็นตัวจุดประกายทำให้เกิดความมั่นใจแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยสามารถกลับเข้ามาในส่วนที่เตรียมตัวมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทีมบุกทีมรับเนี่ยซึ่งอย่าง Chargers เองอย่างที่บอกว่าทีมผู้เล่นของทีมรับมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นพี่เชื่อว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีการปรับมีการขันน็อตสร้างทัศนคติอะไรบางอย่างให้กับผู้เล่นที่เกิดความฮึกเหิมเนี่ยมันยังมีโอกาส
ครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวไหม เกี่ยวมากน้อยแค่ไหนกับว่า justin Herbert เนี่ยเขาเพิ่งจะเซ็นสัญญาราคาแพงมาก
อืม
ระดับ ห้า ปี สองร้อยหกสิบสอง ล้านเหรียญ ปีนี้เนี่ยรับเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านเหรียญ ความคาดหวังมันก็เลยเยอะหรือเปล่าพี่สุเมธ แพ้มามันเลยดูเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่า
เรื่องเงินที่เซ็นสัญญาไปเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่าอย่างผลงานที่เราก็เห็นอยู่ว่าในสองเกมที่ผ่านมาตัวเขาเองผลงานไม่ได้ drop ลงไม่ได้แย่ลง แต่มันมีปัจจัยอื่นในทีมที่ทำให้ทีมไม่ชนะ แล้วเวลาทีมไม่ชนะเนี่ยมันก็โอเคอะอย่าง quarterback นี่มันถือว่าเป็นจอมทัพ ก็เหมือนกับว่าจะต้องรับความผิดพลาดในการที่ทีมเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จพาทีมไม่ชนะได้เนี่ยมันก็เลยอย่างน้อยๆเนี่ยถูกมองแต่ถามว่าส่วนตัวสถิติของเขาแย่ไหมไม่ได้แย่นะกดดันไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าถ้ากดดันจริงๆเนี่ยมันต้องออกเป๋มันต้องมี
อืม
turnover มันต้องมีการทำระยะที่น้อยเปอร์เซ็นต์ในการขว้างรับได้ต้องแย่แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเฮอร์เบิร์ตไม่เป็นเลยนะโอเคยังเล่นได้ดีอยู่เลย
ครับ อืม ดังนั้นก็ ก็แก้แค่เกมรับอย่างที่พี่สุเมธมองเอาไว้ถูกไหมครับ อืม ดูแล้วยั่วเท่าไหร่ก็ไม่โมโห ยั่วเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเฮอร์เบิร์ตไม่ค่อยมีปัญหา ดังนั้นโยนมาที่โจเลยครับ <laughs> ถ้าเกิดเมื่อสักครู่นี้เรื่องเงินของ justin herbert ทำให้พี่สุเมธมองว่าเป็นเรื่องปกติที่คนจะรับเงินเยอะขนาดนั้น แล้วทีมแพ้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ จะต้องถูกโยนความกดดันเข้าใส่ ถ้า justin herbert โดนอย่างไร joe burrow น่าจะโดนหนักกว่าอีกนิดหน่อย <laughs> เพราะตอนนี้นะครับ
ไม่นิด
joe burrow สองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเหรียญกับสัญญา
สิบห้าล้าน
ห้า ปีนะครับ เฉลี่ยต่อปีเนี่ย ห้าสิบห้า ล้านเหรียญ เสมอตัวไม่ได้เด็ดขาดอ่ะ
แพงไหม <laughs>
มึงห้ามเล่นแบบ average เด็ดขาดอ่ะ ต้องเล่นดีมากๆ ซึ่งมันทำไม่ได้ไงครับพี่สุเมธ เกิดอะไรขึ้นกับ Bengals ทีมที่ใครๆก็มองว่าอยู่ไม่เกินเต็งห้าในการลุ้นแชมป์ แต่แพ้รวดเลยครับ สอง เกม แล้วดูท่าทางงานจะเข้าหนักกว่าชาร์เจอร์ซะด้วยซ้ำไป
ผลงานที่ออกมาไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาฝีมือไม่ดีนะแต่มันมีองค์ประกอบอื่นอันดับแรกสภาพร่างกายที่ไม่พร้อม
อืม
joe burrow เนี่ยตั้งแต่อยู่ในช่วงของการเข้าแคมป์ละโชคร้ายไอ้จังหวะที่เขาเจ็บบริเวณน่องเนี่ยมันเป็นจังหวะที่
อืม
ไม่ได้มีใครมากดดันโดนตัวอะไรเลยแล้วเจ็บพักยาวเกมอุ่นเครื่องก็ไม่ได้เล่นพอเล่นในเกมเปิดฤดูกาลเนี่ยก่อนที่จะลงมาเนี่ยทีมโอ้โหเหมือนกับว่าอาจจะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เกียรติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะพูดเซ็นสัญญาอย่างที่บอกห้าปีสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเหรียญเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าความกดดันเล็กๆให้กับ
มันปืดมันปืด อืม อืม
joe burrow เหมือนกันเขาให้สัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าการที่เขาได้สัญญาแบบเนี้ยมันทำให้เขาต้องพยายามเล่นที่ดีและต้องพยายาม
ครับ ครับ
พิสูจน์ให้เห็นว่าทีมเนี่ยลงทุนกับเขาไปแล้วไม่ไม่เสียเปล่าไม่
อืม
ไม่เอ่อเกิดคำถามว่าคุ้มค่าไหมอะไรทำนองนี้การที่ตั้งใจเล่นมันอาจจะส่งผลให้เขาเกร็งอย่างที่สองสภาพร่างกายที่ยังไม่พร้อมเนี่ยมันก็เลยทำให้ผลงานพอยิ่งแย่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าโบกซ้ำขึ้นไปอีกสภาพร่างกายไม่ดีกดดันตัวเองด้วยผลงานออกมาในสองเกมแรกก็เลยดูค่อนข้างจะผิดไปจากฟอร์มที่คาดหวังกันเยอะมาก
ครับ อืม มันมีปัญหาอะไรที่มันใหญ่กว่าแบบ เฮ้ย แค่ another two losses game <laughs>
คือถ้าเป็นอย่างฤดูกาลที่แล้วอ่ะอาจจะยังพอสบายใจได้แม้ว่าจะสตาร์ทฤดูกาล ศูนย์สอง เหมือนกันในฤดูกาลที่แล้วแต่ว่ามันจะค่อยๆกลับมาได้แต่ของ
ครับ อืม
เบอร์โรแล้วก็ Bengals ปีนี้อาจจะมีปัญหามากกว่านั้น เพราะอะไร เพราะว่าสภาพร่างกายในตอนนี้ของเบอร์โรอ่ะยังไม่สมบูรณ์เลย
อืม
แล้วเกมล่าสุดก็ยังมีอาการบาดเจ็บซ้ำเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างปีกตัวหลักของทีมอย่างจามาเชสเนี่ยถึงขนาดบอกเลยนะบอกว่า
ครับ
เพราะว่าคู่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันได้สมัยเรียนแล้ว เขาเห็นแล้วเขารู้เลยนะว่าสภาพร่างกายแบบนี้ถ้าให้เบอร์โรฝืนลงมาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นผลร้ายกับตัวเบอร์โรเอง
ครับ
ส่วนตัวเขาแนะนำเลยบอกว่าทีมน่าจะพักเบอร์โรเอาไว้เลยนะ ให้สมบูรณ์
อืมๆ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเข้าลงมาเล่น แล้วอย่างก็คือพอเล่นสตาร์ทออกมาไม่ดีเนี่ยมันทำให้เสียกำลังใจ
ครับ อืม
คือพูดง่ายกำลังกายกำลังใจเนี่ยมันจะเสียหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตามดู
ครับ
เพราะอย่าลืมว่าในช่วงสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยทีมบุกของเบอร์โรแล้วก็ Bengals เนี่ยบ๊วยลีกเลยนะในการทำระยะรวมเนี่ย
ครับ อืม แต่อย่างหนึ่งที่อาจจะมองเป็นเรื่องค่อนข้างปกติได้
ครับ
ซึ่งแม่งเป็นปกติที่ไม่ดีนะ <laughs> เพราะว่าตลอดอาชีพมาของ
<laughs> อ่าฮะ
joe burrow นะครับ ที่เล่น สอง เกมแรกของฤดูกาลเนี่ย เกิดขึ้นมา สี่ ปีแล้วนะครับพี่สุเมธ
ครับ
ตัวเลขดูไม่ได้แบบนี้มาตลอดเลยครับ คุณ คุณผู้ชมพี่สุเมธครับ
<chuckles>
แปดเกมที่ผ่านไปของ
ครับ
joe burrow นะครับ ในการออกสตาร์ทมา สอง เกมแรกของอาชีพเนี่ย แพ้ไป เจ็ด นะครับ แล้วก็ชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ทุเรศมากเลยเหมือนกันครับ
<chuckles>
<laughs> นะครับแปดเกมที่ว่าเนี่ยมีอยู่
อือฮึ
สิบสอง ทัชดาวน์เท่านั้นนะครับ แล้วก็โดนไป เก้า intercept ที่บอกว่าตัวเลขดูไม่ได้เลยคือระยะต่อการขว้าง หนึ่ง ครั้งเนี่ยนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ย ห้าจุดแปด หลาเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าอันนี้เป็นสไตล์หรือเปล่า มันเป็น มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ต้องรอการด่าการกดดันก่อนมันถึงจะดีหรือเปล่าพี่สุเมธ
คือถ้าไปดูตั้งแต่ที่เบอร์โรเข้าลีกเขาจะไม่มีช่วง
ครับ
off season หรือช่วงปิดฤดูกาลปกติเหมือนชาวบ้านเลยนะ
ครับ
คือไม่มีฤดูกาลไหนช่วง off season ที่แบบเบอร์โรจะสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บโน่นนี่นั่น
อืม
แล้วก็บางปีก็ติดปัญหาเรื่องโควิดอีก
โควิด
มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสในเล่นในเกม pre-season มันก็เลยทำให้คล้ายๆกับว่ายังไม่ได้มีการวอร์มดีพอ
อืม
แล้วอยู่ๆจับมาลงเล่นในเกมที่เป็นเกมจริงเลยเนี่ยกว่าจะสตาร์ทติดเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ครับ อืม
ก็เลยทำให้สถิติในช่วงสองเกมแรกในอาชีพของเขาเนี่ยมันดูค่อนข้างแย่อย่างที่ตามพูดเมื่อสักครู่นะ
ครับ
แต่ปีนี้มันหนักกว่าตรงที่ว่าอาการบาดเจ็บนะมันต่อเนื่องมาจนถึงในการเริ่มเข้าฤดูกาลด้วย
ดูแล้วอันไหนน่าเป็นห่วงกันหรือว่าไม่น่าห่วงทั้งคู่ เดี๋ยวก็กลับมาพี่สุเมธ แต่ฟังดูเหมือนโจหนักกว่าเลยอะ
ดูจากทรงอะทางเบงกอลส์อาจจะดูหนักกว่าชาร์เจอร์สนะ
ครับ
เพราะอย่างเบงกอลตอนเนี้ยคือจอมทัพมีปัญหา
อือฮึ ครับ
สภาพมันรวนแบบเยอะ แต่ว่าอย่างชาร์เจอร์สเนี่ยทีมบุกเนี่ยยังถือว่าโอเคระดับหนึ่งทีมรับถ้าปรับอีกนิดนึงมันก็น่าจะไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นดูจากทรงแล้วเนี่ย
อืม
ส่วนตัวพี่มองว่า Bengals เนี่ยถือว่าเหนื่อยหน่อยเพราะอย่าลืมว่าร่วมกลุ่มก็ไม่เบานะทีมในกลุ่มของทาง
ครับ
เอ เอฟ ซี เหนือเนี่ยอย่างทาง Ravens ในตอนนี้ก็สตาร์ทสวยนะ
อืม
แล้ว Steelers เนี่ยโอเคทีมรับเนี่ยดีมากแต่ว่าทีมบุกเนี่ยเดี๋ยวรอให้เดินเครื่องติดอีกนิดนึงก็เป็นทีมที่อันตราย แล้วคลีฟแลนด์บราวน์เนี่ยถ้าพี่เมื่อยแกเข้าฟอร์มมันก็ดูอันตรายเหมือนกันนะ
ครับ หวังใจไว้ว่าจะกลับมาได้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงแวะไปดูกันตอนที่ทำ พรีวิว แล้วกันนะฮะ สัปดาห์นี้ก็ถือว่า เอ่อ ก็เจอของหนักอีกเหมือนเดิม <laughs> เจอแรมส์
<laughs>
แม่งช่างเป็นโชคชะตาชีวิตที่หนักหน่วงจริงๆนะครับ ก็แต่ก็แอบเชื่อจามาเชสนะ
อ่าฮะ
บอกว่าแบบ เอ้ย มันเสียน้อยเสียยาก เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันจะลามทุ่งไปหมดอ่ะ เออ พักๆไปเหอะ
อืม
อะไรเงี้ย ให้มันรอฟิตเฟิร์มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันครับ ดูแล้วเหมือนเป็นทุกขลาภนะครับพี่สุเมธ เมืองนอกกระแสเริ่มมาอย่างครับ กับกระแสโจมตีสองเศรษฐีหนุ่มคนนี้เนี่ย
เออไม่ไม่เท่าไหร่นะยังไม่ได้มีอะไรที่โจมตีขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เป็นแค่ต้นเริ่มต้นฤดูกาลแล้วก็มันก็มีปัจจัยที่อย่างที่เราคุยกันเนี่ยทางสื่ออะไรต่างๆก็ก็วิเคราะห์มองเห็นในทำนองประมาณนี้เหมือนกันก็ยังไม่มีอะไรที่จะรุนแรงแต่ถ้าสมมุติผ่านไปสัก
อืม ครับ ครับ
ห้าหก เกมแล้วก็ทางทีมของ Bengals ยังหัวทิ่มอยู่โงโงหัวไม่ขึ้นหรืออะไรทำนองเนี้ยก็อาจจะเริ่มมีกระแสว่าโอ้โหไปเซ็นแพงแล้วก็ทีมไม่ประสบความสำเร็จแบบเนี้ยมันคุ้มค่าไหมอะไรทำนองนี้
ครับ งั้นถือซะว่าพันสิทธิ์เอามาเจิมแล้วกันนะครับ เจิมเอาไว้ก่อนเลย <laughs> เผื่อจะได้หายไปไวๆนะครับ
<laughs>
แหม่โอเค
อืม
ฟังแบบนี้แล้วไม่เหนื่อยเท่าไหร่ <laughs> แต่กลับมาไวๆก็ดีนะ แฟนๆที่เชียร์จะได้ไม่เซ็งนานนะครับ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับคุณผู้ชมครับ เราจะไปพรีวิวกันในเกม Thursday Night นะครับ เช้าวันศุกร์บ้านเรา ซึ่งปีนี้ดูเหมือนเขาจัดมาเป็นเกมคู่ใหญ่นะ แล้วก็อาถรรพ์ว่าเกมเช้าวันศุกร์จะเป็นเกมแต้มน้อย ดูจะหายไปแล้วถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ในสัปดาห์นี้เกมใหญ่ทีเดียวครับพี่สุเมธครับ Giants นะครับจะลุยกับทางด้านของ
ใช่ครับ
forty-niners
เกมนี้มันเป็นเกมที่ถ้าดูจากฟอร์มดูเหมือนต่างชั้นนะเพราะว่าอย่างตอนเนี้ย
ครับ
Niners เนี่ยชนะสองนัดรวดมีสถิติสองศูนย์
อืม
ส่วน Giants เองเนี่ยเกมแรกก็โอ้โหฟอร์มอย่างที่เห็นหลุดลุ่ยโดนคาวบอยบุกไปถล่ม สี่สิบศูนย์ สัปดาห์ที่แล้วสอง quarter แรกก็เล่นเอาใจหายนะเจอทีมอย่างแค่ Cardinals เนี่ยสองเกมเอ่อในช่วงสอง quarter เนี่ยทำได้ไม่ได้เลยนะ
โดนไปยี่สิบ
โดนไปยี่สิบศูนย์เนี่ยปรากฏว่ายังดีหน่อยที่มาฟื้นเอาในช่วงท้ายสอง
<laughs> ครับ
quarter หลังแล้วก็แซงชนะสามสิบเอ็ดต่อยี่สิบแปด
อืม ครับ
แต่ทรงเกมมันก็สองเกมอะถูถัวกันแล้วมันก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ยังลุ่มลุ่มดอนดอนดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจนักและยิ่งมาเจอทีมที่มี
ครับ
power ranking เป็นอันดับหนึ่งอย่าง Niners ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรองอยู่พอพอสมควรแต่ถ้าเราไปดูสถิติของคู่เนี่ยที่เจอกันหกนัดหลังสุดเนี่ยปรากฏว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้า
ครับ ครับ
Giants เนี่ยเอ่อเตรียมตัวมาดีๆเอาเกมรับซึ่งแหมจะว่าไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเอาเกมเกมรับเนี่ย มายันเนี่ยมันก็อาจจะถ้าดูสองเกมที่ผ่านมาก็ถือว่าเหนื่อยนะ เพราะสองเกมที่ผ่านมาเกมรับของ
ครับ
Giants เนี่ยโดนซัดเข้าไปหกสิบแปดแต้มมากสุดลีกเนี่ย
อืม ฟังแล้วก็ <tsk> น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ Giants นะครับ ยิ่งการที่พี่สุเมธพูดบอกว่านี่คือทีมอันดับหนึ่งของ Power Ranking ด้วยนะครับพี่สุเมธหลังจากผ่านไปสอง week อะไรคือจุดที่น่ากลัวที่สุดของ forty-niners
คืออย่างนี้ Niners จริงๆแล้วอาวุธเยอะมากเลยนะ คือเป็นทีมที่ถ้าดูจากทีมบุกเนี่ยแล้วดูตำแหน่งต่างๆพวกผู้เล่นเนี่ยต้องบอกว่าทีมแบบนี้มันเป็นทีมแบบแชมป์ซูเปอร์โบว์ได้เลยแหละ
อืม
แต่
โอ้โฮ
เฉพาะแค่สองสัปดาห์เนี่ยตัวที่เด่นมากๆที่อยากจะพูดถึงมีอยู่สามคน
ครับ
คนแรกไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือบร็อกเพอร์ดี้
อืม ครับ
ตอนช่วงเกมเมื่อชิงแชมป์สายฤดูกาลที่แล้วที่ไปบาดเจ็บที่บริเวณข้อศอกเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามบอกว่าเฮ้ยเจ็บข้อศอกแล้วต้องพักไปมีการผ่าตัดต่างๆฟื้นตัวได้ไหมสภาพร่างกายจะดีพอที่กลับมานำทีมได้หรือเปล่าแต่สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยบร็อกเพอร์ดี้ไม่ได้ทำให้แฟนๆสงสัยในความบาดเจ็บของเขาเลยผลงานของเขาในช่วงสองเกมก็คือขว้างสำเร็จเนี่ยระดับ
อืม
หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่า touchdown ในการขว้างอาจจะไม่เยอะคือสอง touchdown แต่ก็ไม่ผิดพลาดไม่เสีย intercept เรตติ้งเฉลี่ยก็เลยสวยนะ หนึ่งร้อยสองจุดเก้า ตัวที่เป็นปีกตัวหลักของเขาซึ่งปีนี้โดดเด่นขึ้นมาและโดดเด่นเหมาะพอดีเพราะเป็นปี
ครับ
contract year คือเป็นปีสุดท้ายของสัญญาก็คือทางด้านของแบรนเดอร์อายุกลายเป็นคู่ปีกที่ทำผลงานได้ดีในช่วงสองเกมแรกเลยนะคือทั้งเพอร์ดี้และอายุเนี่ยขว้างได้รับกันสอง
อืม ครับ
touchdown ที่เพอร์ดี้ได้ก็คือการขว้างให้กับอายุนี่แหละนะครับ
ครับ อืม
แต่
นะครับ
สองคนที่ว่าเนี่ยที่ว่าร้ายกาจแล้วเนี่ยคนนี้ร้ายกาจกว่าอีก
ใช่
คนที่ร้ายกาจกว่าคนนี้
รู้เลยจะพูดถึงใครรู้เลย
คือ ซี เอ็ม ซี
ครับ
คริสเตียนแมคคาฟีตัวนี้ถือเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยพี่แกวิ่งไปสี่สิบสองครั้งเนี่ยสองร้อยหกสิบแปดหลาอันดับหนึ่งของลีกครับเฉลี่ยต่อครั้งเนี่ย
อืม
หกจุดสี่ หลาแบบนี้ต้องเรียกว่าบ้าไปแล้ว
ครับ อืม ในในนัดล่าสุดมันมีลูกแบบลูกงง
เฉลี่ยเยอะมาก
ๆ มาแล้วแกคว้า แล้วก็ ก็แกก็ไปต่อของแกเองไม่สนใจใครอะ <chuckles>
นี่แหละคือความสามารถนะครับ
เออ ครับ
อืม
อืม นะ ดูแล้วก็มันกลมไปหมดอะนะ เรื่องเกมรับไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะเกมรับก็เป็นจุดแข็งมาตลอดใน สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วแบบนี้เมื่อมาทุบกันกับ Giants Giants จะมีเหลี่ยมสู้ไหมครับพี่
จริงๆเนี่ยถ้ามีบาร์คลีย์อยู่เนี่ยโอเคอาจจะเอาเกมวิ่งมาคอยยื้อๆบ้างนะแต่เผอิญว่าสกอนบาร์คลีย์เนี่ยไปบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าและตามข่าวเนี่ยคิดว่าเขาอาจจะต้องพักเนี่ยในราวๆประมาณสักสามสัปดาห์
ครับ อื้อฮือ
โอกาสของ Giants เนี่ยก็เลยยิ่งน้อยลงไปเกมวิ่งเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเนี่ยแล้วต้องไปให้กับเดนิเอลโจนส์เนี่ยแบกรับเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นงานยากนะแล้วเกมรับเองอย่างที่เราเห็นในสองเกมที่ผ่านมาก็โดนซัดเข้าไปเกือบเจ็ดสิบแต้มเนี่ย
ครับ อืม
และเจอเกมรุกแบบ
ครับ
High Power ของทาง Niners เนี่ย ก็ลำบาก อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวปัจจัยสำคัญคือ Giants เนี่ยเป็นทีมที่เขาเรียกว่า Short Week อ่ะ คือ
อืม
แข่งมาจากเกมวันอาทิตย์มีเวลาพักน้อย แล้วต้องเดินทางมาแข่งที่บ้าน Niners ในสภาพเป็นรองด้วยเนี่ย คือดูจากเหลี่ยมไหนทรงไหนเนี่ยโอกาสพลิกชนะเนี่ยถือว่ายากมากนะ
ตรงมากๆกับเหล่ากูรูนักวิจารณ์ทั่วโลกเลยนะครับ เพราะที่สหรัฐอเมริกาเจ้าเดียวเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสชนะของ Niners อยู่ที่ แปดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะเป็นคู่ที่ดูแล้วเนี่ยพวกเหล่านักวิจารณ์มองว่าจะชนะกันขาดที่สุดตั้งแต่เราทำรายการของฤดูกาลนี้มาเลยนะ สัปดาห์เข้าสัปดาห์ที่สามเนี่ย แปดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางตอนนี้ Niners กำลังเป็นทีมแบบโอ้กำลังเป็นทีมน้ำเชี่ยวอ่ะมาแรง
ครับ อืมไม่ใช่ พี่สุเมธต้องมาแบบนี้ น้ำเชี่ยวให้รีบตัก
โอ้สูตรไหนสูตรไหนสุภาษิตสูตรไหนเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
<laughs> เอาถ้าตักได้ก็เกิดเลยนะ
เออ
แต่ แต่อย่าเลย อย่าไปขวางมันเลย <laughs> นะครับผมก็ดูคงจะสบายๆกันไปนะครับ
ปล่อยเข้าไป อ่าฮะ
สำหรับในเกมเช้าวันศุกร์นะครับ เช่นเดียวกับรายการของเราใน อี พี นี้นะครับ เราเจาะไปแล้วนะครับ กับ สอง ควอเตอร์แบ็กที่ดูว่าความกดดันตามมาเล่นงานพวกเขาด้วยสาเหตุไหนและคนไหนจะมีโอกาสจะฟื้นเร็วกว่ากัน ทั้ง Charger ของ justin herbert แล้วก็ joe burrow จาก ซินซี่ Bengals นะครับ แล้วเราก็ต่อยอดกันมากับเรื่องของเกมเช้าวันศุกร์นี้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เพราะว่าในวันเสาร์นะครับ อี พี ที่จะออกวันเสาร์ เดี๋ยวเราจะไปเกาะกันเลยนะครับ พี่สุเมธกับอีก
ครับ
อ่า สิบสี่ คู่ที่เหลือนะครับ แล้วก็คัดกันมา
อืม
สาม คู่เน้นๆเลยนะครับ ว่าคู่ไหนน่าดูอย่างไรกันบ้าง เอาไว้รอติดตามใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ พี่สุเมธ แต่ อี พี นี้เหมือนเดิมครับ
ครับ
พี่เมธครับ เวลาหมดแล้วครับ
โอเคแหม่กำลังเพลินอ่าฮะ
นะครับ ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ อันนี้ต๊อกตั้มกับพี่สุเมธลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ